วันนี้มีของมาฝากเด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหมากกระทกโลกจากป้า ลุงบอกแปะป้าฝากเอามาฝาก ลุงแกมาส่งกบ นี่เรามาส่งกบขูดตอกแล้วเป็นรอบของวันที่ 1 พฤศจิกายนเด้อก่อนกำหนดตั้งหลายวันเนี่ย ลุงมีคำถามบอกว่า ไม่ใช่มีคำถามครับเป็นคำชมนี่แหละเขาบอกว่า ใบกบเนี่ย แรกๆเขาไปลองดูแล้วเหมือนมันจะไม่เข้าพอไปฝนมาโหเข้าดีมากเลยเขาบอก
ที่ลุงทำเนี่ยนะลุงทำเสร็จแล้วลุงก็ขัดคมอ่ะตรวจดูว่ามีรอยร้าวไหม แต่เรื่องความคมน่ะ ลูกค้าน่ะต้องไปฝนเอาเองนะ ฝนนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว อย่าให้มันคมมากไป คมมากมันขาดหมดเด้อ
<laughs> นี่เป็นคำชมเยอะอยู่นะ แต่อ่านไม่ครบหรอก มีแต่คน ตอนนี้มีแต่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรล่ะลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำบางคนก็2 3 4 5 6ไปนู่น
อ๋อโอเค
รวมตัวกันซื้อ
สาธุสาธุสาธุหมานหมาน
มันรอบของวันที่ 1 พฤศจิกายนเด้อสิจัดส่งให้เนี่ย ลุงเพิ่งมาส่งบัตรมาเลย อีกอย่างหนึ่ง
ว่า
ไอมีคอมเมนต์หนึ่งเราบอกว่าเห็นแต่โฆษณาไม่เห็นขาย <laughs> พ่อใหญ่จะไปยุ่ใส่มาคอยขายมานี่1 ปีแล้วเนาะ1 ปีแล้วนะ สนใจก็ทักแชทได้ ทักแชทเข้าไปถามคอยข้างในได้ เพราะว่าข้างนอกบางเทื่อเขาก็บ่ได้ประเจิดประเจออันนี้ก็คือกบขูดตอกนะเนี่ยเป็นกบขูดตอกแล้วว่าเห็นแต่โฆษณาบ่เห็นขายจากเทื่อ คอยขายอยู่นี่มาปีหนึ่งปีกว่าแล้วเนี่ย เนี่ยเอาไว้ขูดเส้นตอก อันนี้คือเหล็กแหนบแท้ทั้งชุดนะเนี่ย ยกเว้นน็อตเนาะยกเว้นน็อต
ยกเว้นน็อตไม่ใช่เหล็กแหนบ
<laughs> เดี๋ยวจะส่งให้เด้อ